มาเก็บงานตรงหัว main control ของเบรกเกอร์หน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าแจ้งมาว่ามันอาจจะช็อตหรือทริปแต่ว่ามาตรวจเช็คแล้วนะครับ มันเป็นซ็อกเก็ตแบบเสียบ เพราะงั้นการเสียบเข้าไปมันอาจจะหลวมหรืออาจจะสั่นคลอนมันก็ทำให้ทริปได้นะครับ แบบเมื่อกี้นะครับที่เราเจอกันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ แก้ไขก็คือ ใส่ท่อหดเพื่อเป็นปลอกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาทำกันเลยนะครับ ปลดไฟออกไปแล้วนะครับ เพราะงั้นระบบแหล่งจ่ายไฟทางบ้าน control ไม่มีแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่ท่อหดเข้าไปที่ปลายสายเรียบร้อยแล้วทุกขั้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เอ่อ ใช้ cable tie มัด เพื่อล็อกสายไม่ให้มีการเคลื่อนตัวนะครับ มันก็จะทำให้ อุปกรณ์ของเรา ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในการที่เราจะเปิดปิดฝาตู้นะครับ ใส่ท่อหดไปแล้วทุกจุดนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ cable tie ในการมัดสายเพื่อที่จะล็อกสายให้มันแน่นนะครับ เนื่องจากว่าเพราะว่าปัญหาเราใช้หางปลาพินนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ หางปลาพินแล้วเสียบเข้าไปในซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ตก็คือในตัว terminal ต่างๆนะครับ แล้วประกอบกับว่าฝาตู้ครับอยู่ใกล้กับซ็อกเก็ตมาก มันจึงทำให้เกิดการสั่นสะเทือน แล้วเกิดการหลวม มันก็เลยทำให้เบรกเกอร์ทริปขึ้นมานะฮะ ทีนี้เราจะ on เบรกเกอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ทางหน้างาน ต้นทางจ่ายไฟมาแล้วนะครับ ไฟสมบูรณ์แล้วนะครับ Under Voltage ทำงานแล้ว ทีนี้เราก็จะเปิด เปิดนะครับ เบรกเกอร์ใหญ่อาจจะต้องใช้แรงเยอะนิดนึง ทีนี้เราก็จะมาดูปัญหาที่เขาพบเจอนะครับ เนื่องจากว่าการเปิดปิดฝาตู้หรือการทำอะไรเกี่ยวกับหน้าตู้ มันอาจจะทำให้จุดต่อต่างๆ มันคลอนมันก็เลยตัดเป็นธรรมดานะครับ เราก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ